Turn all the lights on.
โอเคครับ สวัสดีนั้นด้วยแล้ววันนี้คุณก็มาอยู่กับรายการ JozGamingZ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับ
ไหมครับ
Minecraft Map อะไรวะ ไอ Skywar ครับ โอเค พูดไม่ทันกันเลยทีเดียวนะ โอ้โห Diamond Sword โอเค ยังไม่ต้องรีบร้อนก็ได้นะตอนนี้นะณตอนนี้เนี่ย ไม่ต้องรีบร้อน ขวานไม่ต้องการ อย่างนี้ โอเค บล็อกมาต่อตัว ตึ๊บตึ๊บตึ๊บนี่สี่ลูก จัดไป ธนูมีแล้ว เก็บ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 เอามาทำไมเอามาเอามา ไปมาต่อตัว โอเค เราต้องแอบไปก่อนนะ
มันว่ามาแล้วมันว่ามาแล้ว
อุ้ยมาแล้ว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 มา
ตาย เลย
What the hell โอ้
ตายเลยทีเดียว
อุตส่าห์นั่งฟาร์มของอยู่โดเอ้ย
โอ้โห
ไปว่า
แถว
มีหนึ่งลูก
ผมงงเลยทีเดียวครับพี่โจ
สองลูก enchant เราไม่ต้อง enchant ก็ได้นะ เดี๋ยวก็มีวิ่งเดี๋ยวก็มีคนวิ่งมาตบเลย
เนอะเมื่อกี้
ไม่ใช่วิ่งหนีบินมาเลย
วาร์ป
ถึงกับขั้นบินมาตืดเลยครับ
อือฮึ
เพื่อนผมในแกหน้าโทษโทษโทษ ไป เมื่อกี้เขาบินมาหาเรา
อือฮึ
มาอีกแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้วเฮ้ยไม่ใช่มาดิ ผมจมน้ำเองโทษโทษโทษ ตื่นตูมไปนิดหน่อยปานกลางแล้วก็เล็กน้อย ใช่ไหมเนี่ย โอเคใช้นี้ดีกว่ามันดูดีกว่า อะไรหรอ Poison โอเคพิษ นี่เป็นลูกระเบิดนะครับหิมะสโนว์บอลนี้ถือว่าเป็นลูกระเบิดนะครับ ช่างโหดร้าย
เร็วเร็วเร็ว ต้องเร็ว
เราจะไปไหนดี เฮ้ยมีคนมาแล้ว มาทำไมมาทำไม มาทำไมมาทำไม
มาทำไม
ตีก่อนได้เปรียบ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  ไม่ทันครับ อะไรวะโอ้
แล้วเขาเมฟอ่ะ
มันชอบบินมาตบมันชอบบินมาตุ๋ยโอ้ เศร้า
หรือว่าเขาอาจจะ
คนไทยเซิร์ฟนี้โดเอ้
ไม่เหมือนคนฝรั่งเลยคนฝรั่งให้เกียรติมากกว่า
ย เนาะ คนฝรั่งเขายังไม่บินมาแบบนี้นะครับ
ใช่ คนไทยมันเกลียน
เดี๋ยวค่อยไปเล่นเซิร์ฟไมเพก โอ้เฮ้ยไมเพกมีสกายวอลที่ไหนไม่มี เริ่มดิ10
เดี๋ยวสิ
5 4 3 2โอ้ยเสียงดัง
โคตรดังเลยได้ยิน
อย่าบอกว่าจะบินมาตบอีกไม่เล่นละ
หนูไม่เอานะคะ
ผมขอบาย จึ๊บ นี่
มี
ด้วย damage
ยาขวดหนึ่งครึ่ง
Instant Hell
ผมเดี๋ยววิ่งมาตบ
โอเคโอ้ย
ไม่ใช่วิ่ง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาโต้เหรอ ผมยังไม่ได้
เย้ ครั้งแรก
ครั้งแรกที่วิ่งมาตบแล้วก็ ผมออกแล้ว
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ไม่อีกแล้วไม่อีกแล้วไม่อีกไม่
โอ้ยไอ้นี่ก็มาจังเลยโอ้ย
ผมเศร้าเลยทีเดียว
What is it? ฆ่าไป2ตัวเอ้ย2 กับ 3ไม่รู้ แล้วก็ไอ้มันเอา skin คุณกายมาเล่นน่ะ เล่นไม่ได้ แอโร่แล้วกัน นี่
ขนาดนี้ไม่ชอบเลย
อู้
แต่สวย
นี่มันสกายวอล โอ้ดังดังถอดหูฟังแป๊บ
เรา
ผมนี่ถึงกับขั้นถอดหูฟังเลยนะครับ
<laughs> คือดังมาก
โอเคเดี๋ยวผมจะบินไปตบบ้าง ไม่ไหวแล้ว โอ้ ตบกับของแรเลย
<laughs>
อ้า อู้
แม่จ๋า
ถึงไหม ว้า โอเค นี่นะไอคนเมื่อกี้นั้นที่ตบผมนะไอหัวแดงนี้ถ้าดูคลิปผมก็ค่อยมาเม้นกันหน่อยนะเดี๋ยวผมค่อยทัก โอเค โอเคเดี๋ยวผมจะบุกเหมือนเมื่อกี้นะครับบุกเหมือนที่เขาทำผมนะครับ
แล้วถ้าบุกไม่ทันเลยพี่โจ้
แอบไปแอบไป คุณไม่ต้องพูดก็ได้เสียงมันเข้าอยู่แล้ว
ลงสิเว้
บอกอะไรเมื่อกี้
ฮะ
เราบอกอะไรเมื่อกี้ เก็บตัวก่อนดิ ดูดิใครจะมาบินมาตบเราไหม มีครับ เฮ้ยนายทำแบบนี้ไม่ได้นาย ลาก้อยลาก้อย ลาก้อย มันตายไหม มันตายมันตายมันตาย ทำไงดี เราตายสิครับ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยชิบหาย เฮ้ย อาบน้ำ เย่ เฮ้ย เฮ้ยพอได้แล้วดิ เฮ้ย เย่หายแล้วครับ มาปุ๊บก็ถูกตบไปแล้วผม รู้แล้วว่าฉันไม่มีความหมาย ฟังเสียงพัดลมเป่า เอ้ย เกลียดบ้า โอเคทำคลิปบอกลาตรงนี้ โอเคครับ คลิปนี้ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ and subscribe นะครับ และอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับ ว่าผมโดนยังไงบ้างนะครับ กับคลิปนี้นะครับ โอเคครับ บาย บายบาย บาย